สวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับรถตัดหญ้าเดินตามนะครับตัวนี้นะครับมีเกียร์เดินหน้าเกียร์เดียวนะครับ ใช้งานไม่ยากนะครับง่ายๆเองนะครับก็มีตัวขึ้นใบมีดมีตัวปล่อยให้เดิน ตัวนี้มีไฟให้ด้วยนะครับตัดเครื่องแล้วก็มีสวิตช์เปิดด้านหลังนี่มีไฟให้นะครับตัวนี้จะมีตำหนิที่ถังน้ำมันบุบนะครับหน่อยนึง นะครับเกียร์เดียวใบมีดอันนี้เก็บงานสีให้ใหม่เรียบร้อยนะครับเครื่องชิบายุร่า6แรงนะครับเบนซิน4จังหวะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการตัดจะเป็นยังไงนะครับก็เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็โชคแล้วดึงสตาร์ทครับ โอเค อันนี้เดินหน้าเกียร์เดียวนะครับถาดตัดประมาณ60 เซนนะครับ ใช้งานง่ายคล่องตัวนะครับ น้ำหนักไม่เยอะครับสามารถยกขึ้นกระบะได้ครับ2คนยกขึ้นได้เลยครับผม มีเกียร์เดินหน้าเองนะครับเราไม่ต้องเข็นไม่ต้องดันนะครับ ความเร็วของการเดินจะขึ้นอยู่กับการเร่งเครื่องด้วยนะครับจะสัมพันธ์กันกับใบมีดด้วยนะครับ คันนี้สภาพพร้อมใช้งานครับมีตำหนิที่ถังบุบนิดนึงครับผม ราคาก็อยู่ที่ 18,500 บาทรวมส่งครับ ตัดได้เนียนเลยนะครับ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวรถตัดหญ้าของเรานะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจก็สามารถติดต่อมาทางเพจร้านได้นะคะ หมอเกษตร Channel นะคะ หรือว่าจะทักเป็น inbox ข้อความเรามาก็ได้นะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ร้านเราด้วยนะคะ หมอเกษตร Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ